ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆคนน่าจะได้เห็นข่าวแล้วนะครับว่าตัวของ James Gunn เนี่ยจะไปเป็น CEO ร่วมกับ DC Studio ของทาง Warner Brothers Discovery นะครับ ซึ่งล่าสุดที่มีงาน Black Panther Wakanda Forever Red Carpet World Premiere เนี่ย ตัวของ Kevin Feige ครับก็ได้มีการพูดถึง James Gunn ที่ไปรับตำแหน่งประธาน DC Studio ด้วยเหมือนกันครับ
Film Force SHOT NEWS
ในงาน Black Panther Wakanda Forever Red Carpet World Premiere นะฮะสื่ออย่าง Deadline ครับได้มีการสัมภาษณ์Kevin Feige ครับถึง James Gunn ที่ได้รับตำแหน่งประธาน DC Studio ตัวของ Deadline ได้ถามไว้แบบนี้นะครับว่าขอถามความเห็นเรื่องที่ James Gunn ได้รับตำแหน่งประธานของ DC Studio หน่อยค่ะ Kevin Feige ตอบเอาไว้แบบรักษาท่าที น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าเขายังมีงานที่ต้องทำอีกมากใน Marvel Studio นะจนถึงพฤษภาคมปีหน้าเลยเขารู้ตัวอยู่แล้วจากนั้นผมจะไปต่อแถวดูทุกอย่างที่เขาทำเป็นคนแรกๆเลยนี่คือสิ่งที่ Kevin Feige พูดเอาไว้นะครับที่ผมบอกว่าน่าสนใจเพราะว่า James Gunn เนี่ยเขาโตมากับทาง Marvel Studio พอสมควรนะครับ Guardian of the Galaxy ทั้ง Volume 1 แล้วก็ Volume 2 เลยแล้วก็ James Gunn เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่มีปัญหากับทางดิสนีย์นะครับแล้วก็โดนถอดออกไปจาก Marvel Studio ตอนนั้น DC ก็เห็นโอกาสนะครับดึง James Gunn เนี่ยไปกำกับหนังเรื่อง The Suicide Squad แล้วก็โอ้โหหลายๆคนชอบมากผมยังชอบมากเลยแล้วพอเวลาผ่านไปครับเหมือนดิสนีย์เปลี่ยนใจประชาชนร่วมกันสนับสนุนให้ James Gunn เนี่ยกลับมารับหน้าที่กำกับ Guardian of the Galaxy อีกครั้งหนึ่งใน Volume 3 เนี่ย James Gunn ก็ได้กลับมารับหน้าที่กำกับ Guardian of the Galaxy Volume 3 ด้วยเหมือนกันแล้วก็ล่าสุดตอนนี้นะครับเหมือนกับว่าทาง Warner Brothers Discovery ที่เป็นบ้านใหญ่ของ DC Studio เนี่ยก็ดึง James Gunn ครับไปนั่งแท่นเป็น CEO ของ DC Studio ด้วยเหมือนกันเรียกว่าเป็นตำแหน่งเทียบเท่ากับ Kevin Feige ที่เป็น CEO ของ Marvel Studio อยู่ณปัจจุบันนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะสองคนที่เคยทำงานร่วมกันมาก่อนแยกสายออกไปคุมเป็นหัวเรือใหญ่ของซูเปอร์ฮีโร่สองค่ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสิ่งที่น่าสนใจต่อจากนี้ก็คือว่าเราอาจจะได้เห็นศึกระหว่าง Marvel vs DC ในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้ครับรอคอยติดตามกันได้นะฮะว่าถ้าทั้งสองค่ายนี้มาเจอกัน มันจะมันแค่ไหนสำหรับผมนะคนที่เป็นแฟนๆไม่ว่า Marvel หรือ DC ก็ตามครับทำหนังแบบไหนออกมาถ้าเขายิ่งขิงกันเขายิ่งแข่งกันคนที่ได้กำไรที่สุดคือคนดูอย่างพวกเรานี่เองครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel